สื่ออังกฤษระบุ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเดินหน้าเล็งอยากได้ตัวของ เอมิล สมิธ โรว์ กองกลางของอาร์เซนอล หลังเจ้าตัวไม่ค่อยได้ลงสนาม เหมือนอย่างที่เคย สาลิกาดง ของเอ็ดดี้ฮาว มีความต้องการเสริมทีมด้วยนักเตะวัยรุ่น และที่มีศักยภาพสูง เพื่อเพิ่มกำลังในสถานการณ์ที่ต้องการการปรับปรุง หรือเพิ่มความแข็งแกร่งในทีม สมิธ โรว์ เป็นนักเตะที่ได้รับการฝึกฝนจากอาร์เซนอลมานาน และได้ทำการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2018 แต่การที่เขาไม่ได้ลงเล่นเกมจำนวนมาก ในซีซั่นนี้อาจเป็นสัญญาณว่า เขาอาจต้องการเปลี่ยนแปลง สภาพแวดล้อม เพื่อเพิ่มโอกาสในการลงเล่น และพัฒนาตนเอง การที่เขาเคยตกเป็นข่าวลือกับเชลซีแสดงให้เห็นว่า เขามีความสนใจจากสโมสรขนาดใหญ่ด้วย กับความที่ยาซีอันรุมยาน และฮาว มีความประสงค์ จะเจรจากับผู้บริหารของเดอะแม็กพายนี้อาจเป็นโอกาสดี ในการวางแผนการซื้อขายแข้ง ในช่วงการย้ายของนักเตะ ในเดือนมกราคม หากการเจรจาประสบความสำเร็จ เราอาจได้เห็นสมิธโรว์ย้ายไปเล่นฟุตบอล ในทัพสาลิกาดง ในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้